สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งไข่กบพี่น้อง ไข่กบ กบเพิ่นมาไข่ไว้พี่น้อง เดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกออส นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกออสเป็นหวกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้วันที่ห้าพฤษภาพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำแข็ง ทะเลสาบน้ำจืดหน้าบ้านกะ ละลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยกะ เดือนที่ผ่านมากะ สามารถขับรถได้นะคะ หน้าหนาวเนี่ยกะหลายเดือนเลยพี่น้อง หลายเดือนเลยกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งกับประมาณพุ่นละพี่น้อง ช่วงคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสพุ่นละค่ะ เพิ่งจะละลายหมดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่แฟนแม่สมกำลังเสียเอาแมคโคร ขุดไอ้ รากไม้ข้างๆหาดขึ้นค่ะ แล้วก็จะปรับปรุงพื้นที่เนาะค่ะ ด้านหน้าอาจจะทำเป็น สวนดอกไม้แน่ปลูกผักแน่ค่ะ ทำเป็นที่พักผ่อน หน้าบ้านแน่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อากาศสี่องศาพี่น้อง กลางคืนก็ยัง มื้อนี้ศูนย์องศา แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จะติดลบฮอดลบสามเลยค่ะพี่น้อง ปลูกอีหยังทันได้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่อยู่ค่ะ ในโรงเรือนแม่สมก็เคลียร์พื้นที่อยู่ นี่ค่ะเนาะ ก็เพาะกล้าไว้ในบ้านแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเอาปลูกเอาออกมาปลูกบ่ได้ เพาะไข่กบค่ะพี่น้อง เพาะไข่กบ เพาะลูกออสเลยเอาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเพาะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเพาะตัวออกมา หน้าหนาวนี่กบอยู่นี่แข็งเลยพี่น้องแม่สมเคยเบิ่งในสารคดี ตัวของของกบค่ะ ตัวใหญ่ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่เนาะค่ะเนาะ ลูกออส หลายเลย นี่ค่ะ อุ้ยลูกออสพี่น้อง เป็นเยลลี่ เป็นเยลลี่นะคะ พวกเป็ดน้ำพวกหงส์หยังก็ไม่แหบกินหลายแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ามันมีหลายเนาะค่ะ ก็เป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ วัฏวัฏจักรธรรมชาติ เสียงนกนางนวลพี่น้อง นกนางนวลฮ้อง หน้าหนาวเพิ่นก็บินไปทางอื่นกลับมาแล้วค่ะ หน้าร้อน หงส์ เป็ด กับบินไปทางอื่นเนาะค่ะ ทางเดนมาร์กทางเยอรมันทางที่อากาศบ่หนาวปานใดอะค่ะ เห็นเนาะค่ะเนาะ พาชมบรรยากาศ แวะมาทักทายเพื่อนๆ นี่ค่ะ หากไม้เต็มเลยค่ะพี่น้อง ไอ้น้ำแข็งมันเพิ่งละลายมันจกบ่ได้ดีดอกพี่น้องดินมันลมอยู่ แฟนก็เลยว่าล้อให้ ล้อให้ ดินมันกล้ามจักหน่อยกันค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิอ่า หยุดเฮ็ดก่อนค่ะ วันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเข้าไปในเมืองแล้วค่ะ หยุดก่อนเพราะว่าเราลอง ซ่อมรถแมคโครเบิ่งค่ะก็เลยลอง ซ่อมรถแมคโครเพิ่งเสร็จก็เลยลองรถแมคโครเบิ่งค่ะ ว่าใช้งานได้ดีบ่ นี่นะคะเนาะ เดี๋ยวจังไหน โอกาสหน้าพ้อกันไหมเนาะพี่น้องเนาะแม่สมแวะมาทักทายเอา กบเอาอะ ลูกออด <laughs> มันทันได้เป็นลูกออดดอกพี่น้องเอาไข่กบให้เบิ่งค่ะ ฮะ ได้ยินเสียงฮ้องบ่คะ วุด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  <laughs> ว่าสิจะใส่ด่างกะทันได้ใส่ ฮะ ฮะเสียงกบ เนี่ย วุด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 อยู่ในป่าทางหุ่นพี่น้องเพิ่นวางไข่ช่วงนี้เพิ่นวางไข่ โอเคค่ะหวัดดีค่ะ